สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมา เที่ยวทุ่งนานะครับ มาชมต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะครับ ผมมาเพราะว่าหลบแดด หลบความร้อนนะครับ ซึ่งอากาศมันร้อนมากนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนก็เลยมาทุ่งนามาหาความเย็นความสดชื่น จากต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้นะครับ แม้แต่โทรศัพท์ นะครับ อยู่เฉยๆ ยังร้อนระอุเลยพี่น้องคิดดูว่ามัน ร้อนขนาดไหนนะครับ วันนี้ผมก็เลยหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ มาชมใบไม้เขียวๆนะครับ พี่น้องดูสิครับ มันแห้งแล้งก็จริงแต่ว่า ต้นแดงนะครับ เขาเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ เป็นไม้ท้องถิ่นนะครับ สวยงามมาก สวยงามมากพี่น้องครับนะฮะผมก็พาพี่น้องมาเดินเล่นนะครับ เป็นการผ่อนคลายจากความร้อนนะครับ ขณะที่ผมถ่ายทำคลิปอยู่นี้ก็เย็นแล้วนะครับ15 16โทษครับ17 นาฬิกาแล้วนะครับ แต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ แดดก็ยังเปรี้ยงนะครับ ยังร้อนอยู่จริงๆนะครับ ไม่รู้จะหลบไปทางไหน ร้อนจริงๆครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่ พอจะมี ที่มีทางหรือว่ามี ส่วนไหนที่มันปลูกต้นไม้ได้นะครับ พี่น้อง ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้ ลดโลกร้อนได้บ้างนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าผมไม่ได้ปลูกต้นไม้นะครับ ก็ไม่รู้จะหลบไปทางไหนนะฮะ ประโยชน์ก็เห็นนะครับ ได้หลบร้อนนะครับ ได้ความอุดมสมบูรณ์ พี่น้องดูต้นไม้ตรงนี้สิครับเขา ทนแล้งนะครับ ทนแล้ง นี่ขนาดหน้าแล้งเห็นไหมเขากำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น เขาเรียกอะไรนะ มะฮอกกานีแอฟริกานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ดูสิครับ เขียวชอุ่มมากเลยเขาเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากนะครับสำหรับ อีสานบ้านเรานะครับ เพราะว่ามันทนแล้งได้ดีมากๆดูสิครับเนี่ย นี่หน้าแล้งนะฮะเขายังเขียวขจีได้ขนาดนี้นะครับเขายังมีความอุดมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ มันเป็นต้นไม้ที่น่าสนใจมากพี่น้องครับ สวยงามจริงๆนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ก่อนจากกันนะครับฝากเป็นให้เพื่อนๆได้ช่วยคิดนะครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้คนละต้นสองต้นก็ยังดีนะครับ จะได้ช่วยกันลดโลกร้อนนะครับพี่น้องครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ